นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นกนะครับนะฮะวันนี้ เห็นน้ำใจของพี่นกเนี่ยสุดยอดนะครับ วันนี้สุดยอดจริง ๆ สุดยอดทั้งแม่บ่าวหอมด้วยแล้วก็พี่นกด้วย โดยสภาพรถนะครับ ทุกคนก็เห็นเนาะรถพี่นกเนาะรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
กระจกกระบ่มีนะ
กระจก
กระจกกระบ่
กระจกมันมีขอยกระยาน้ำเจ้าอยู่เนี่ยแล้วก็พวกสเตอร์สเตอร์ก็ไอเป็นไงไอสเตอร์
สเตอร์กับโซ่
สเตอร์ก็เฮียน
มาได้
สเตอร์ก็เฮียน
สเตอร์เบิด
อืม
เห็นไหม
เป็นหยัง
มีรถอันสาย
อืม
นาน47ประมาณ16 ปีรถคันนี้
มอไซค์นะ
16
16 ปีป๊าดสุดยอดเลยไอ้โอ้โหก็เลยอยากจะถามไอ้ว่าไอ้ก็ฮู้ว่ารถเจ้าของนี่ก็บ่ค่อยดี เป็นหยังไอ้คือแบบ คือกล้าพาโมจิไปหาหมอไหม
อาไปเลย
บ่ได้คิดลังเลเลยไปเลย
อืม
อืมยอดเพราะว่าวันนี้เราก็นัดกันเราเจอคนละครึ่งทางครับเพราะว่าเบียร์ก็มาจากสกลแล้วก็ถ้าสิคือมาหับแล้วก็ไปกลับมาอาทิซ่าแล้วก็เราก็นัดเจอกันที่เตางอยนะครับ เพื่อที่จะไปหาหมอแล้วพี่นกก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป โอ้สุดยอดสุดยอดเจ้า ขับเร็ววะไอ้ขับเร็ววะ
40 50
40 50โอ้โหผมนี่ไปแล้วผมตั้ง แต่พอที่แบบโมจิเสียนี่ ประมาณช่วงไหนไอ้
ช่วงหา
ช่วงล้มเขาอ่ะ
คือบ้านเลยโหด
อืมอืมอืมไม่หัว
เอาโหดหน่อยหนึ่ง
อืมอืม
เช็ดพอดี
อืมในขณะนั้นไอ้รู้สึกจังไหน
ต้องจอดขานให้หอม
อืม
เช็ด
เหตุวิธีใดดีอาจจะไปต่อบอฮังก็สงสัยไอ้เนาะอันมา
อ่าต้องไอ้ก็
อืม
จอดอยู่ไกลเทศบาลตำบลอันเทน
อืม
ใกล้กันนะ
อืมนะครับ นี่ทุกคนคือน้ำใจนะครับ ของพี่นกนะครับ สุดยอดนะครับ เบียร์นับถือมาก นับถือจริงๆนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ จากคนเราจะดูแต่ภายนอกนะครับ ทุกคนนี่แหละเบียร์จะถ่ายให้ทุกๆคนเห็นมุมนี้ตลอด คนเฮานี่อย่ามองแค่ภายนอก คุณต้องดูการกระทำแล้วก็ดูลึกๆในสิ่งที่เขาทำนะครับ บางคนมองข้างนอกนี่ดูถูกแน่นอนนะครับ แต่คุณพอคุณมาสัมผัส ตอนแรกเบียร์ก็มองพี่นกนะครับ ตอนแรกไม่รู้จักกันตอนใหม่ๆ เห็นพี่นกไปนั่งตรงนู้นเห็นไหม
ใช่
ก็เห็นถ้าก็ดูเหมือนพี่นกก็เป็นธรรมดานะ ผู้ชายนี่ก็เป็นธรรมดาไม่มีอะไร ทีนี้พอได้มาอยู่ด้วยกัน พอได้มาสัมผัส พอได้มาเห็นอะไรหลายๆ หลายๆ อย่าง ทีนี้มันก็แบบทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นว่า คนเราอย่าดูกันแค่ภายนอกนะครับ และอย่าคบกันแค่ผลประโยชน์นะครับ นี่คือน้ำใจนะครับของพี่นกนะฮะ สุดยอด บ่เคยทิ้งนะ มาให้กำลังใจทุกวันนะครับ วันนี้ก็พาโมจิจะไปหาหมอนะครับ ด้วยความรักความผูกพันอ้ายเนาะ แต่เราก็ทำดีที่สุดแล้ว แม่นบ่อ้าย
ใช่
เราก็ทำดีที่สุดแล้ว แต่เราไม่สามารถที่จะแบบยื้อชีวิตได้เนาะ แต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วก็ อ้ายเสียใจบ่
เสียใจอยู่
เนาะ เสียใจอยู่เนาะ นะครับ เบียร์ก็อยากจะฝากพี่ๆ FC ทุกคนเด้อนะครับ ช่วยมากดติดตามนะครับ พี่นกนะครับ กดติดตาม มากดให้กำลังใจ มาคอมเมนต์เยอะๆ ช่วยอุดหนุนนะฮะ สินค้าที่พี่นกขาย อ้ายขายหยังนะ
ขายอีอา ขายในพิษ
มันนี่พิษ
ขายพิษ
แล้วก็ขายหยังอีก
ขายตาแค่ก็
นะครับ ก็ฝากอุดหนุนนะครับผม กับพี่นกด้วยเด้อ ทุกคนเด้อนะครับ ฝากช่วยผลักดันช่องเล็กๆ ของพี่นก ตอนนี้คนติดตามหลายบ่อ้าย
19,000
19,000 โอ้ พรุ่งนี้อยากเห็น 20,000 เนาะ น้อยเนาะ ขอ 20,000 นะครับ พรุ่งนี้นะฮะ ขอ 20,000 วิวนะครับ พรุ่งนี้ เอ๊ะ ขอ 20,000 ซับสไครบ์เนาะ ขอนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ชายคนนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพี่ชายที่แบบว่าน่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เบียร์ให้เคารพเลยพี่ อ้าย เบียร์ให้ความเคารพอ้ายอีหลี ให้ความเคารพแล้วก็ให้ความนับถือ เป็นอ้ายที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องนะ เป็นตัวอย่างที่ดีของน้อง แล้วก็มันทำให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง โดยที่เราแบบไม่คาดคิดนะครับ ดีใจ ดีใจ ซึ่งมื้อนี้ก็ขี่รถนำหน้า โอ้ย ขี่รถแบบ
แล่น 100 ผู้ใดน่ะ ขามาน่ะ
ขามากับซิ่งขนาดเลย
ไม่หรอกอ้าย โอ้ย ขนาดรถเฮาน่ะแล่น 80 แล้ว รถอ้ายน่ะแล่น 100 ไม่ 120 บ่จำ ออกใหม่
บ่แม่นลักไปเที่ยวตลอดบ่นี่ฮะ
บ่แม่นไปสกลเทื่อละ 20 นาทีบ่
โค้ง โค้งไปหมุน ไอ้เรื่องโค้งไปหมุน
โอ้ แต่ก่อนไปเที่ยวบุญเนาะ แม่นบ่
อายุ 30 40 นี่ค่อยไป เออ
อ๋อ ค่อยไป
สมัยเป็นบ่าวเนาะ 20 กว่านี่ แม่นเที่ยวจนทางเป็นห้อง
16 17
โอ้ 16 17 พุ้น ไปแล้วเนาะ งานกาซงกาชาดแม่นบ่
โอ้ ช่วงนั้นไปแล้วเนาะ งานวัดพระธาตุเชิงชุมเนาะ
กาสอบกาชาด
ช่วงนั้นแฮงมีแบบ โอ้ คอนเสิร์ตนะช่วงนั้นเนาะ ประมาณช่วงเฮาเรียนบ่ คันเราประมาณ อายุ 30 ปียังเรียนอยู่เด้
บอกเราบอกว่า 16 17 เราไปนะ
โอ้ เขายังอยู่บ้านอยู่ แต่ช่วงนั้นน้องบูมไปเด้
เป็นน้อง
เคยไปเบิ่งคอนเสิร์ตบอดี้สแลมบ่ M100 นะ ไปอยู่กัน
งานนานาชาติ นานาชาติ
บ่ มันสิมีงาน M100 อยู่เด้ เบียร์ยังไปนะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแต่บ้านนี่ แต่ธาตุพนมนี่ ช่วงนั้นนะ ช่วงนั้นยัง 15 16 ปีนะมั้ง 14 15 16 ปี นะฮะ ก็ เอา พี่นกมีอะไรจะบอก FC ไหมวันนี้ เอา
อันนี้ครับ
เอา ไม่มี เอาฝากช่องหน่อยได้ ฝากช่องหน่อยได้ไหม
ฝากช่องบ่าวนกกกอกครับ กดติดตามแจ้งเตือนนะครับ นะครับ
สุดยอด นี่ครับ นี่คือแบบ สังเกตทุกครั้งเบียร์จะเห็นพี่นกนะครับ เขาจะแบบไหว้ทุกครั้งนะครับ ไหว้ทุกครั้ง เป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ นะฮะ บ่ได้มีพิษมีภัยนำไผเนาะอ้ายนะเฮาเนาะ บ่มีพิษมีภัยนำไผ
ทุกคน
นะฮะ พี่นกก็เป็นบุคคลที่แบบสุดยอด นับถืออ้าย นับถือ นับถือ จับมือได้ป่ะครับอ้าย ขออนุญาตเด้อ จับมือด้วยความรักพี่ชายน้องชายนะครับ เดี๋ยวสิหาแนวซื้อเสื้อมาฝาก เอาเสื้อมาให้ อ้ายใส่เสื้อเบอร์อะไร
XL
XL
XL XL XL XL
XL
XXL
XL
XL
L O เดียว
L XL
XL
L
ไอ้กูเดียวนะ XL XL
L L ตัวเดียว L
โอ้ เบอร์ L
เออ
อ๋อ บ่แม่น XL บ่ แม่นบ่อ้าย
แม่น
แม่นบ่ แม่นเบอร์ XL บ่
XL
พี่เบียร์ได้ใส่เบอร์ L สำคัญ
เอา ได้ซื้อเสื้อมาฝากอ้าย
อ้ายเราบ่
อ้วนกว่าเด้ อ้ายเราหุ่นดีเลย เขาหล่อเด้ ยังยิ้มอะ เอาละ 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 เอาละ
เด้อ
สุดยอด
มีผู้สาวหลายอยู่บ่อ้ายสมัยหนุ่มบ่าว
หลาย
เฮ้ย
คุยเทื่อละจักคน คุยเทื่อละจักคน
ไอ้งู ไอ้งู อันสาวสองคน อ้ายเสียคนคุยสองคน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอิ้นบ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ
ขอยอมกันแล้ว ขอยอมกันแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับผม ช่องพี่นกด้วยนะครับ นะฮะ บ่าวนกกกอกนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่นกด้วยนะครับ คนจะเห็นความน่ารักของพี่นกตลอดไป ถ้าคนกดติดตามช่องนี้นะครับผมนะฮะ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ